ครับผมมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในเกมอุ่นเครื่องสองนัดในช่วง FIFA Day นะครับโดยในเกมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะเป็นเกม testimonial match ให้กับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลที่จะพบกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็น่าสนใจอย่างมากเหมือนว่าทางเจลีกจะอนุญาตให้สามนักเตะที่ค้าแข้งในเจลีกมาในแมตช์นี้
ครับ อืม ครับก็มันเป็นช่วงของ FIFA Day พอดีนะครับวันที่สิบเอ็ด
ถูกต้องแล้วครับผม
ตุลาเนี่ยนะครับสามนักเตะเนี่ยยังยังไม่ได้กลับมาแต่ที่จะกลับมาจริงๆก็คือแมตช์ที่อำลาของสิทธวิชัยหทัยรัตนกุลนะครับที่จะเล่นกันที่สุพรรณบุรีก็คือ
อ่า ครับ อ่า
สิบสี่ ตุลาคมนะครับ
ครับ
ทางต้นสังกัดทางซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาวิเชลโกเบแล้วก็ทางซัปโปโรยืนยันแล้วนะฮะว่าตอบรับแล้วว่าสาม
ครับผม
สามนักเตะนะครับสโมสรจะปล่อยให้กับทีมชาติไทย
คนนี้ ครับ
นะครับตอนนั้นก็เหลืออยู่ที่นักเตะเองนะครับว่าสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าต้องรักษาสภาพร่างกายเพื่อมาเล่นให้กับทีมชาติไทยตรงนี้เนี่ยนะครับนี่มันคือแมตช์เกียรติยศนะครับหลายคนอาจจะมองว่าตรงนี้ทำไมไม่ใช้นักเตะหน้าใหม่เพื่อที่จะลองเล่นซูซูกิครับแต่นี่มันคือแมตช์เกียรติยศจริงๆของสินทวีชัยที่อยากเห็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่นะครับเล่นส่งท้ายให้กับรุ่นพี่ในนัดสุดท้าย
อ่า ครับผม อ่า ครับ ใช่ อ่า ครับผมก็คือเล่นด้วยกันมานานนะแล้วก็เป็นแบบเจนเดียวกันที่เล่นด้วยกันมาโหพักใหญ่แล้วแบบผ่านอุปสรรคแล้วก็ผ่านอะไรต่างๆมามากนะนั่นก็ทำให้เกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างมากนอกจากจะได้เห็นสินทวีชัยแล้วยังได้เห็นนักเตะที่
ใช่ ครับ ครับ ใช่
เล่นจากเจลีกมาเล่นในเกมนี้ด้วย
ใช่แล้วผมก็หวังว่าจะเป็นการตอบรับของแฟนฟุตบอลในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ใกล้เคียงนะครับค่อนข้างมากทีเดียวนะครับเพราะว่าสนามค่อนข้างใหญ่นะครับพอสมควรนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ทีมชาติในการไปเล่นต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ โอ้โห ครับผม ครับ อ่า
ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับในสุพรรณบุรีแล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะครับว่าแมตช์นี้มีความสำคัญแล้วก็เชื่อว่ารายละเอียดของเกมจะเป็นที่จดจำของสินทวีชัย
ครับผม